มาต่อข้อนี้นะฮะ ข้อนี้เป็นข้อสอบที่จะเรียกว่ายากก็ถ้าจัดระดับความยากก็สัก เท่าไหร่ดีอะ 7 เต็ม 10 ประมาณนี้ นะครับเล่นอ่านโจทย์แล้วสังเกตนะครับคือ เวลาเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แบบต้องจ้องจะคำนวณอย่างเดียวนะสังเกตด้วยนะครับ A กำหนดมาให้เป็น ดังต่อไปนั้น นะฮะ B ก็กำหนดให้มานะครับ โจทย์ถามว่า A บวก B เท่ากับเท่าไหร่เขาไม่ได้ถามว่า A เท่าไหร่ B เท่าไหร่ นะฮะ <coughs> ตีโจทย์ให้ชัดนะครับซึ่งใน A กับ B เนี่ยนะครับดูทีละตัวก่อนดู A ก่อนเนี่ยนะครับ มันมี7คูณ10บวกกับ7คูณ32ซึ่งแน่นอนแหละพอคนที่ทำแบบนี้บ่อยๆปุ๊บเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้างั้นต้องสมบัติการแจกแจงสิใช่ไหม นะฮะ <coughs> แต่มันจะดึงอะไรไม่ได้เลยนะสังเกตไหม นะครับเพราะมันไม่มีตัวอะไรที่เหมือนกันเลยสำหรับตัวเศษนะฮะตัวส่วนก็เช่นกันนะครับแยกเศษกับส่วนก่อนนะ ใน B ก็เช่นกันครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้มันมีความเหมือนกันตรงไหนฮะ A กับ B เนี่ยส่วนเหมือนกัน ส่วนเหมือนกันมีประโยชน์ยังไงนะครับสำหรับเรื่องเศษส่วนนะครับถ้าส่วนเหมือนกันก็คือบวกลบกันได้เลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น เราจับบวกลบกันได้เลยครับ A บวกกับ B ได้เลยนะครับจับ A บวก B นะฮะแต่ทีนี้พอบวกกันปุ๊บเนี่ยหาค่าแล้วก็บวกกันดีไหมอาจารย์ไม่แนะนำครับ อาจจะทำได้ครับทำได้แต่ว่าคงจะได้คะแนนความอดทนด้วยนะ เพราะฉะนั้นลองจับบวกกันนะครับแน่นอนตัวส่วนเหมือนกันแทบไม่ต้องเขียนละดูแค่ตัวเศษนะครับ71คูณ10นะฮะ บวกกับ72คูณ32บวกกับ73คูณ54บวกกับ74คูณ76สังเกตไหม มันกระโดดมันจะเป็นลำดับก็ไม่เป็นนะบวกกับ b ครับ b คืออะไร <coughs> b คือ71คูณ12นะฮะ บวกกับ72คูณ34นะครับ บวกกับ73คูณ56นะฮะและสุดท้ายก็บวกกับ74คูณ78ส่วนไม่เขียนได้ไหม ส่วนเนี่ยคือตัวเดียวกันเหมือนกันละนะฮะส่วนก็คือ71คูณ11บวกกับ72คูณ33นะฮะ บวกกับ73คูณ55นะฮะแล้วก็บวกกับ74คูณ77มานะครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือในตัวเศษเนี่ยมันจะมีตัวที่มีตัวร่วมเหมือนกันเช่นนี้ครับ นะฮะ71คูณ10กับ71คูณ12ดึง71ออกได้ใช่ไหม72คูณ32กับ72คูณ34ก็ดึง72ออกได้เห็นไหม นะฮะมีอะไรอีก73คูณ54กับ73คูณ56และ74คูณ76กับ74คูณ78นะครับเพราะฉะนั้นดึงตัวร่วมครับดึง71ออกเหลือ10บวก12ดึง72ออกเหลือ 32บวก34นะฮะดึง73ออกเหลือ อะไรครับ54บวก56และสุดท้ายดึง อะไรครับ74ออกก็จะเหลือ76บวกกับ78สวยละนะครับสวยตรงไหนเนี่ย สวยอยู่นะฮะ นะครับหารทั้งหมดนี้หารด้วยมาหารด้วย ตัวส่วนนะครับ ฮึบ <coughs> ซึ่งตัวส่วนเนี่ย แป๊บหนึ่งฮึบ สักครู่นะฮะ เปลี่ยนเครื่องมือก่อนแล้วค่อยกลับมาดึงเปลี่ยนเครื่องมือนี้นะครับปรากฏว่าเอ้าแป๊บหนึ่ง วางตัวส่วนมานะครับพบว่าอะไร พบว่า ตัวเศษนะครับ ดูตัวเศษดิ <coughs> 7มันคือ71คูณ22 72คูณ66เห็นไหมฮะ <coughs> 73คูณเท่าไหร่ คูณ110และ74คูณ100เท่าไหร่154นะครับ <coughs> เขียนหน่อยก็ได้ มันคือ71คูณ22บวกกับ72คูณ66นะฮะบวกกับ73คูณ110แล้วก็บวกกับ74คูณ156เห็นไหมฮะ เห็นนะเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยนะครับให้สังเกตครับสังเกตเห็นอะไร เห็นว่าแต่ละเทอมเนี่ยนะครับมันมี11เป็นตัวประกอบนะครับข้างล่างก็มี11เป็นตัวประกอบสังเกตไหมเพราะฉะนั้น <coughs> เราจะดึงตัวร่วมออกเพื่อให้เศษกับส่วนเหมือนกัน เทอมสีชมพูเทอมแรกครับดึงอะไรครับดึง2ออกฮะ ดึง2ออกผมก็จะเหลือ71คูณ11เห็นไหมเทอม2ดึงอะไรออกครับ <coughs> ดึง2ออกนะฮะก็จะเหลือ72คูณ33เห็นนะเทอม3ครับดึงอะไรออก ดึง อะไรฮะดึง2ออกเหมือนกันนะฮะก็จะเหลือนะครับ73คูณ55เห็นนะและเทอมสุดท้ายครับ156ดึงอะไรออกครับ156ดึง6ไหม ไม่ดึง2ออกนะฮะดึง2ออกก็จะเหลือ74คูณ77เห็นไหมฮะเหมือนกันแล้ว ตัวเศษกับตัวส่วนเหมือนกันละครับ เห็นไหมเหมือนกัน เดี๋ยวนะฮะถ้าดึงตัวร่วมอีกทีจะเหมือนเลยนะครับฮึบให้เห็น ฮึบมานะครับเพราะฉะนั้นเศษทุกตัวครับมีอะไรเหมือนกันเลยครับ ทุกๆเทอมของเศษครับมี2เหมือนกันครับดึง2ออกได้ครับ ดึง2ออกนะฮะ ดึง2ออกก็จะเหลือ อะไร71คูณ11บวกกับ72คูณ33บวกกับ73คูณ55แล้วก็บวกกับ74คูณกับ77เห็นไหมฮะส่วนตัวเดิมครับส่วนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับส่วนตัวเดิม เพราะฉะนั้นมันเหมือนเมื่อมันเหมือนกันแบบนี้แล้วมันเหมือนกันแบบนี้แล้วเรียกว่าเทอมเหมือนกันไปเลยนะครับตัดกันได้เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตอบ 2 เห็นไหมฮะตอบ 2 ก็มีความ ต้องใช้วิธีการสังเกตนะครับแล้วก็ใช้ ความรู้หลายๆส่วนเข้ามาประกอบกันก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบนะครับโอเคนะครับ